โอ้
ปากปูนก็มีนะเนี่ย
อุ้ยห้อยหัว
โหน่ารักอ่ะ
กลัวเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้Mr.4 To go ก็จะพาไป
จับจั๊กจั่นอะค่ะ
ที่ไหนครับ
โป่งน้ำร้อนจันทบุรีเป็นแหล่งจั๊กจั่นเลยช่วงเนี้ย
แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เข้าไปในที่จั๊กจั่นชุกนะครับ
จะไปแบบว่าให้ดูให้เห็นวิธีการจับเลย
โอเคมาดูก่อนครับว่าเวลาจะเข้าไปจับจั๊กจั่นต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับคุณตีเชิญครับผม
มีหัวไฟนี้
อ๋อเนี่ยนะ
แล้วก็จะมีกระป๋องแล้วก็ใส่น้ำเพราะว่าเวลาเก็บเสร็จปุ๊บก็เอาใส่น้ำ
ก็งดดราม่านะครับ อันนี้เราจับไปแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวเนาะเอาไปทำกินนะครับ
ค่ะใช่ใช่
ครับผมงั้นเดี๋ยวไปดูเลยครับไป
วันนี้มาลุ้นกันกับผมนะครับว่าเราจะได้กี่กิโล เราตั้งเป้าไว้ก็คือ 5 กิโล แต่ผมเห็นละตอนทางเข้ามา มีคนรับซื้อกิโลละ230 บาท
ไฮไลท์สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับไฟฉายตัวนี้เรามีแค่อันเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมมานะครับตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะมาจับนะครับ
โอเคมีของบ้านนะคะของบ้านทุกคน
ไป
วันนี้นะครับเป้าหมายของเราก็คือ 5 ตัวครับ
ปูนึงก็ได้นะเห็นไหม
เนี่ยเขาเรียกว่านางฟ้า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านางฟ้า
ไหน
ทำไมอ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือคาบอันนี้คือคาบอันนี้ออกมาแล้ว
อันนั้นคือคาบมันเราไม่เอา
อ๋อนี่คือนางฟ้าเหรอนะ
ใช่
อ๋อ มันเพิ่งลอกคราบเนาะ อันนี้คราบมันครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คราบมัน
พี่ขอดูหน่อยพี่
นี่ก็คาบนี่
โอ้
เฮ้ยนี่
คาบ
คราบเยอะมากครับ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
มันหลุดไปแล้ว
ออกไปแล้วไง
หมดยัง
คราบเยอะมากเลย
คาบก็ออกไปแล้ว
เนี่ยก็ต้องส่องหา
แล้วคาบมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็ไม่ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปเล่นนะ ตอนเด็กก็ชอบเล่นนะเจออีกแล้วครับ
เขาเรียกว่าตัวดิน
เจออีกแล้วครับ
แต่ว่ามันจะไม่อร่อยเท่านางฟ้า แต่ก็กินได้
ไหนเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่
ลักษณะเป็นยังไงอ่ะ
นี่ดูดิมันจะเดินเห็นปะ
ให้มาจับไหม
ไม่เอากูกลัว
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เนี่ย
ไหน
ข้างบนอ่ะ
อันนี้คราบมัน
อันนี้คาบ
ค่ะ
โอ้คราบเต็มเลยอ่ะ
เออครับ
นี่เห็นไหมมันห้อยหัว
เจออีกแล้ว ไหน
มันห้อยหัวเนี่ย
ข้างล่างก็มี
เฮ้ยขอถ่ายก่อน
โอ้
เก็บ
ขอถ่ายก่อน
ยดู
เลย
ข้างล่างก็มีอีกหน้าข้างล่างก็ได้อีกหน้า
ใช่ก็เอาดิเอาดิ
นี่เลยนี่เลยตรงนี้ตรงนี้
ถ้าสุดไปสวนลำไยเนี่ยมันจะแบบปึ๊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 บ้เลยอะเต็มไปหมดเลย
ขอมาชัดๆหน่อยดูโอ
ก็
อะ
นี่ครับนี่
จะขนลุกอยู่นะ
แต่มันอร่อยนะ มันแซ่บนะ
เอาไปทำอะไรนะ
ทอดไง
นี่คือกำลังอ่อนๆเลยน่ะ
ใช่ใช่ใช่
บริเวณแถวนี้ครับเป็นสวนลำไยทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็คือจะมีจักจั่นเยอะมาก แต่ว่าที่เพื่อนผมพามาก็จะไม่ใช่สวนลำไยครับ
ใช่
แต่ว่า
ไม่มีบ้าง
ก็จะมีต้นไม้อยู่นิดๆหน่อยๆครับ
อืม
แต่ว่ายังมีหลงมาบ้างนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสลองเก็บดูครับผม
ใช่ นี่เสาไฟยังมีเลย นี่ไง
ไหนเสาไฟก็มีเหรอ
เสาปูน
เสา
นี่เสาปูนครับ
ยังมีเลย
มี
เสาปูนนี่ไงมันห้อยหัวเนี่ยมันห้อยหัว
เก็บอีกแล้วแม่เก็บอีกแล้วไหนเสาปูน นี่เสาปูนนะครับ
เสียงละหนึ่ง
โอ้โห
สากปูนก็มีนะเนี่ย
อุ้ยห้อยหัว
นี่ก็มีเนี่ยกำลังเดินอยู่เลยเนี่ย
ไหนไหนครับดูหน่อย
มันตัวอ้วนมากเลยอ่ะ
เก็บดิ ไม่มีใครเก็บเลยนะ
เนี่ยเหรอเฮ้ยโอ้โหน่ารักอ่ะ
กลัวเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอเขาลอกคราบเสร็จก็ไปพักหนึ่งมันก็ตัวมันก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆไง นี่พวกผมแค่เข้ามาแป๊บเดียวเองนะครับแค่ต้นสองต้นเอง ดังนั้นมันต้องเยอะมากเลยนะ
มันจะแบบพึบๆเลย
ไม่ได้ เป็นไร
กูสงสารมันอ่ะ กูพูดจริงๆเลยนะเนี่ย
เราเอาไปกินอ๋อนี่ก็เจออีกแล้วครับโหเยอะมากจริงๆ แล้วนี่แค่โคนๆแล้วข้างบนจะขนาดไหนเนี่ย
ใช่แต่เราเอาไม่ถึงไง
เนี่ย
นี่ไงนี่ก็อีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
หยิบมาดิ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
สงสารมันอ่ะ
ตี
หือ
เจอนางอะไรไม่รู้เนี่ย
ทางเทวีเหรอ
ภาพมันหรือเปล่า
นี่นางอะไรไม่รู้เนี่ย
อุ๊ย
ไหน
อย่าไปยุ่งกับ
นี่นางอะไรไม่รู้
เฮ้ยอันนั้นจิ้งจกเนอะ
เนี่ย
ไหนมีแล้วเหรอ
มีทุกต้นอ่ะ
โอ้เจอเยอะมากโอ้ถึงว่าเขาถึงเก็บได้เป็นโลโลกันเนาะ
อืม
ใช่ถ้าแบบสวนลำไยนะหัวต้นหนึ่งแบบ10-20 ตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับไม่ไหวอ่ะ
นี่ไง
เจออีกแล้วครับ
นี่ก็มี ห้อยหัวอยู่
แล้วเพราะอะไรมันต้องมาจับที่ต้นลำไยอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบแต่รู้แค่ว่ามันเยอะ
ลำไยนี่ได้ทั้งลำไยได้ทั้งจักรจั่นเลยเนี่ย
เนี่ยแม้แต่ตามห่วงยางก็ยังจะมีเด้
เนี่ยกระโดดเนี่ย
โอ้เจอด้วย
ไม่ส่งยางก็มีว่ะ
คือ อะไรที่มันเกาะได้มันก็เกาะหมดนะ
เฮ้ยในนก
ไหนไหน
เนี่ยที่กูส่องไฟสิ
โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันเพิ่งออกอุ้ยนะสวยมากเลยว่ะ
อ๋อ
ปกติมาจะแย่งกันจับ อันนี้คือแบบจับไม่จับไม่
ตีแล้วรสชาติมันจะออกประมาณไหนอะ
นี่ข้างบนนี้มี
มันก็จะแบบมันๆเค็มๆเหมือนว่าที่เราไปตลาดแล้วกินพวกแบบ
เนี่ย อ๋อมันลอกคราบเหรอ
แมลงทอด
แมลงทอดอ่ะแล้วมันอร่อย
นี่ครับแค่เดินมาแป๊บเดียวครับได้ขนาดนี้แล้วครับ
ก็มาลมกันด้วยอ่ะมันไปลมกัน
เฮ้ยแล้วเราเดินมาแค่แบบประมาณแค่5 ต้นนะ
ไม่ติดกระเป๋าอ่ะ
ต้องเยอะมากอ่ะโอ้โหแล้วดูเสียงครับตอนผมเก็บเนี่ยครับระหว่างนี้ก็ได้ยินแต่เสียงของจักจั่นครับเต็มอื้ออึงไปหมดเลยครับ
ตามไอ้นี่ก็มีนะ ตามต้นหญ้ามันก็จะเกาะอยู่ ต้องส่องดูตามันอ่ะ
ไม่แน่เราเหยียบไปนี่ก็เหยียบมันนั่นแหละ
แม้กระทั่งต้นหญ้าเนาะ
อ้าวมันไม่เริ่มไม่มีแล้วอ่ะแถวเนี้ย
ก็มันแบบหมดเวลามันไง
นี่ ตีตัวใหญ่มาก
ไหนไหนโอ้โหขอดูหน่อย
มันดึกเกินไปมันก็จะแบบไอ้นี่หมด
ไหน
หลับเหรอ
แล้วลอกคราบอ่ะ
โอ้
ลอกคราบแล้วมันก็ไป เพราะมันขึ้นมาจากดิน
จะเจอเยอะตอนประมาณกี่โมงอะตี
ประมาณเขาว่าทุ่มสองทุ่มน่ะ แล้วยิ่งจะแบบวันไหนที่ฝนตกอ่ะก็จะขึ้นมาเยอะมาก
เนี่ยคือห้อยหัวเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอเอ้ยใช่ตีนางฟ้านี่อันนี้ใช่ไหมนางฟ้า
ใช่ใช่อุตส่าห์มาให้
ใช่
กูสับมันหลบแล้วนะกูจะรอดจากการตาย
เอออุตส่าห์จะหลบแล้ว
กูสาเนียนแล้วนะเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยต้องมีจีน
ไปแล้วครับเข้าถังครับนี่ก็เจอแล้วครับไปเลยตี
นั่นน่ะ
เรียบร้อย
นั่นน่ะ
ไหน
ตีตัวดิน
ไม่ถึง
รอดไปนะรอดไป
มาก็สูงนะครับรอดไปครับโอ้เจออีกแล้วครับโอ้เดินไปนี่เจอรัวๆเลยไหนตีขอดูใกล้ๆหน่อยสิว่าเป็นยังไง
นี่ดูนอนดูหน้านอน นอนตะกุยตะกายอยากกินฉันเลยโหดร้ายอะ
ลอยนะครับเราเอาไปกินเราไปกินเรากิน
เนี่ยอันนี้อีกตัวนึง
เนี่ ยมาโรยตัวดิน
ตัวดินเหรอเนี่ยเหรอมันคืออะไรวะตัวดิน
ใช่ใช่
เฮ้ยมาโรยเนี่ยอันนี้รูมันหรือเปล่าคุณตี
เออเนี่ย
ไหนลุง
เนี่ยมาโรยมาดูดิเนี่ยรูมันป่ะ
รูมันปะ
นี่รูมันเหรอ
ที่มันขึ้นมาจากดิน
ใช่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 
เนี่ยเหรอนี่รูมันเหรอเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเนี่ยนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ไหนไหน
เนี่ยปีกสวยมาก
โอ้ใหญ่จริงโอ้ยสวย
เฮ้ยเขา
น่าจะเคยจับ
โอ้ตัวนี้
ขอดูกระป๋อง
หรือเปล่า
สวยครับสีเหมือนเริ่มออก
บ้างดิ
อุ้ย
หน่อยๆนะตัวนี้โอ้โหเหมือนแข็งแรงมากเลยนี่คือไม่เยอะเหรอ
ตี นี้แล้วก็ข้างใต้นี้แล้วก็
ไม่เยอะนี่จะให้ดูของเอ็ม
เฮ้ย นี่เขาเจอ
เฮ้ยนี่มันคาบนะ
โอ้อันนี้คือเพื่อนตีเขาก็ไปเก็บที่สวนมาแล้วครับเก็บพร้อมๆกันเลยครับดูครับแป๊บเดียวเขาได้เกือบเต็มกระติกแล้วครับแต่ว่าของเราได้เท่านี้ครับ
หรอ
มันเริ่มเลยเนี่ย
สองคนนี่
อันนี้ตัวโคตรใหญ่อะ
ไหนไหนเนี่ยเหรอ
โอ
โอ้
้
เหมือนมันลอกคราบนานแล้วนะตัวเนี้ย
น้ำมดไม่มากัดมันตอนลอกคราบเหรอวะ
นั่นดิแปลกจังอันนี้คือคาบที่แบบว่ามันลอกมาเยอะมาก
เนี่ยเหรอโหเยอะจังวะ โอ้คราบเยอะมากครับลอกแล้วก็ร่วงลงมานะ ไป
อุ้ยนี่ไงต้นนี้ 3-4ตัวนี่
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
โห
เยอะมากเลยครับตัวนี้นี่ครับ
เก็บไปแล้วอ่ะ
มีนี่แล้วก็
1
มันเก็บทั้งคาบเลยเหรอ
มีนี่
2
ในกูขอได้
ตี
สาม
แล้วก็3 นี่ต้น
สาม
โอ้
ใหญ่ครับโอ้โหเยอะมากครับ
โห
นี่เอาตอนนั้นดิอะไรอ่ะ
เต็มไปหมดเลย
แป๊บนึงสิ
ไปตีรีบเก็บเถอะ
เดี๋ยวมันบิน
เดี๋ยวมันออกเลย
กลัวมันบินใช่ไหม
ว้า
ลุกมาดูต้นนี้
ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปมันจะมืดหน่อยนะครับเพราะตอนคืน
นี่อะไรอ่ะ
ไฟก็ไม่ได้เตรียมไว้
กำลังถอดตัว
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้อะไรอ่ะอย่า
กำลังถอด
ไหนไหนไหน นี่ครับเราขอตัวครับ ขอบันทึกหน่อย National Geographic ครับ
เฮ้ยมันตึบๆเนี่ยมันตึบๆเห็นไหมอันนี้คือไม่ควรเก็บใช่ไหม
เนี่ย คือตัวนี้กำลังลอกคราบเลยครับ ลอกได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ เราจะขัดจังหวะมันไหมหรือว่าจะจัดการ
ตัวขาว
ปล่อยน้องไว้เถอะเนาะ
ปล่อยไว้เนาะ
เออ
ตัวนี้เนื่องจากจังหวะเขาลอกคราบพอดีครับเราก็จะปล่อยไว้ครับ
นี่ฝั่งนี้
แล้วเขาไม่ได้ทึม
ไปต้นอื่นต่อโอ้นี่ก็เจออีกแล้วโอ้โห
โอ้ เยอะมาก
นี่ไงกำลังจะบินแล้วเนี่ย
มันไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เริ่มแข็งแรงแล้วครับตัวนี้จัดเลย
น้อง
ปึ๊บ
นี่ไงตัวดินเหรอ
ไหนให้ขอดูตัวดินหน่อยนี่ครับตัวดินชัดๆครับ
มันยัง ก็ แบบนี้ก็คือมันกำลังจะทำแบบนั้นเนาะ
อ๋อกำลังจะลอกคราบก็คราบมันก็คือตัวดินเลยอ่ะ
ใช่ อยากพาไปสวนลำไยมากเลยจะแบบหมุนตัวมาปุ๊บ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 แบบ
สวนลำไยอะเหรอ
อย่างนี้เนี่ยจะปุ๊บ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 ต้องมีคนที่รู้จักในพื้นที่พาไป
แล้วมันไปได้เหรอสวนลำไยอ่ะ
โอ้โหมันเยอะจัดเลยแสดง
โอ้แต่นี่ก็เยอะแล้วนะ
จะรู้ไหมแค่นี้ก็เยอะสำหรับพวกเขาแล้ว
รอโอ้โหเธอเอ้ยจับเหนื่อยอ่ะ
ดูดิ
ตีมานี่หู
เนี่ย
เยอะมากหูหูยังไม่ทันไรหูแล้วไปครับไปต้นนี้ต่อ
เฮ้ยอันนี้ 3ตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยมองไกลก็คือเห็นเลยนะ
เห็นเลย
1 2
อันนี้แข็งแรงแล้วเนี่ย
3
หนึ่ง
เนี่ยโอ้
มันคงแสบตา
กลับไปจะไปทอดจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มดเหรอ
เฮ้ย
หรืออะไร
อะไรไต่ขาลื่นๆอะไรไม่รู้เมื่อกี้เจออะไรไม่รู้ครับไต่ขาผมลื่นๆครับ
งูหรือเปล่า
จับเลยเนี่ย2 ตรงนี้อีกมานี่อีก 2ค่อยหัว
ก็เดินกลางป่าก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ขาพัง
ค่อยหัวรวย
นางฟ้านางฟ้าเรียกให้มันอินเตอร์หน่อย
กูเอาไม่ถึงอ่ะ
คนจะกินครับดูครับทำได้ทุกอย่างครับ
ขออนุญาต
โหต้นนี้เยอะมากต้น
โอ้จะกินมาขนาดนี้ไม่ต้องขออนุญาตมันหรอก
เอานั่นไงเขาขาย
ไปดูตรงที่เขาขายได้ไหมอ่ะขอไปดูหน่อยขอไปดูหน่อย
ตอนนี้ที่ระหว่างเราเก็บนะครับ ก็จะมีเป็นรถรับซื้อจักจั่นมาข้างหน้าแล้วนะครับ ก็เพิ่งเห็นนะครับ ลองไปเดินไปดูกัน
สวัสดีครับขอสอบถามหน่อยนะครับพอดีผมเดินตรงต้นไม้มาครับผมเห็นจะมีอยู่สองแบบก็คือเป็นตัวที่มีปีกกับตัวที่มันไม่มีปีกนะครับมันเรียกว่าอะไร
นี่เขาตัวแก่ โอ้จับเก่งมากเลยอะ
มันเป็นตัวอ่อนดักแด้
ตัวอ่อนดักแด้เหรอครับแล้วตัวที่มีปีกครับ
นางฟ้าค่ะ
นางฟ้าแล้วทำไมมันมีเสียงด้วยครับผมไม่เห็นมีเสียงเลย
อันนี้มันเป็นตัวแก่เหรอ
อันนี้คือตัวแก่เหรอครับตัวแก่เขาก็รับเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ รับค่ะ
ที่น้องคิดไง
อันนี้ตัวแก่เหรอครับ อ๋อนี่ครับรับตัวแก่230 บาทอันนี้ประมาณกี่โลครับ
น้อง
3-4 โล
3-4 โล
ประมาณ 3-4 โลครับโอ้ถ้าเกิดจะเอาสักโลนี่จะประมาณกี่ไร่ครับกะได้ไหมครับ
ต้นนึงก็ได้ครับบางที่
เออ
โลนึงนะครับต้นนึงครับโอ้โห
แต่ต้องเป็นในต้นสวนลำไยด้วยนะ
เยอะเยอะจริงเยอะจริงถ้านางฟ้าโลเท่าไหร่อะครับ
มันก็ราคาไล่ๆกันนี่แหละค่ะ
อ๋อโลจะไล่ๆกันเนาะ
เอาไปทำอะไร
แล้ว ดักแด้นี่โลประมาณเท่าไหร่ครับ เท่ากันเลยเหรอครับอ๋อแล้วแต่ว่าเราจะไปทำอะไรเนาะหาคืนนึงนี่ได้ประมาณกี่โลครับ
เท่ากัน ถ้าลงดีก็10 กว่าโลได้
โอ้ เยอะมากครับ
นี่คืนเดียวเนี่ย
เนาะคืนเดียว 10กว่าโลก็ถือเป็นจ็อบเสริมที่ดีนะครับเป็นฤดูกาล
อันนี้คือตัว อ่อน
พิซซ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับคือจะบอกว่าเยอะมากนะครับ
เหมือนเรามาจับเล่น
มาดูเราดิ
แล้วดูเราครับ
เขาบอก
อนุบาลมาก
แบบนี้เขารับราคาเท่ากันนะ
เด็กแถวโซนเนี้ยก็ได้รายได้ไปด้วยอ่ะในหน้าเนี้ยคือได้เยอะนะเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าต้นหนึ่งคือก็ได้แล้วใช่ไหมโลนึงอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆอะคืนหนึ่งอะ10 โลได้
เนี่ยเด็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วเก็บทุกวัน
อันนี้ก็คือมีราคาพื้นฐานมาเลยเก็บมาได้แน่นอนเลยโลละ230นะ
ใช่ใช่
10 โลก็2,300
แต่นี่สงสัยไงแล้วถ้าเป็นสวนอย่างอื่นมันมีจักจั่นบ้างไหมอะแบบเยอะแบบเนี้ย
เฉพาะที่นี่เปล่าสอยดาว
อากาศมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่มันเป็นด้วยภูมิภาคนะ
อืม
ด้วยลักษณะอากาศมีคนมาขายเรื่อยๆเลยครับเนี่ย
แล้วไม่ใช่โซนนี้โซนเดียวป่ะเหมือนมีรับซื้อตลอดทางเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่แสดงว่ามันต้องเยอะมากจริงๆครับก็หลังจากที่เราเก็บมาประมาณ20ต้นนะครับก็ได้มาประมาณนี้ครับ
เยอะไหม
เยอะอยู่นะ
step ต่อไปต้องทำอะไรตี
ต้องล้างแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเก็บไว้ก็ต้องนึ่งก่อน แต่ถ้าสมมติว่าจะทอดเลยก็ไม่ต้องนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปทอดกันดูครับไปทอดกันครับหลังจากเอาไปล้างครับนี่ครับผลประกอบการของพวกเราครับก็ได้อยู่ประมาณ1ขีดครับผมแล้วตอนนี้ก็ได้ของเพื่อนเขาไปเก็บมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็ได้ถุงนี้มาครับ โอ้อันนี้น้ำมันเยอะเนาะมันจะกระเด็นนี่ครับพอทอดได้ประมาณ10นาทีครับสีก็เริ่มเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตัวก็ยังแบบนุ่มๆอยู่เลยนะครับทอดได้ประมาณ20นาทีครับหั่นใบเตยใส่เข้าไปครับ
ใส่แค่ให้มันหอม
งั้นก็เดี๋ยวรออีกหน่อยเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วครับ ตอนนี้ก็สุกกรอบพร้อมรับประทานแล้วครับ
ต่อไปจะปรุงค่ะ
อ๋อต้องปรุงใช่ไหมนี่ครับโอ้โหน่ากินมากนะครับตอนนี้คือหอมมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ครับได้แล้วครับเยอะอยู่นะครับเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวต่อไปก็เอาไปปรุงเนาะตีปรุงรสหน่อยนี่ครับรสดีครับนิดเดียวครับ แล้วก็เป็น
ฝาเขียว
ฝาเขียวครับก็กะเอานิดๆพอ โอเคนุกจัดไปเพื่อน หอมเลย
แล้วได้กลิ่นมาก
หอมมาก
รู้สึกหอมมาก
หอมหอมหอม
พี่ไทย
ใช่ครับ โรยเข้าไปโรยเข้าไป
กลิ่นเหมือนแบบทอดงานวัดอ่ะ
กรอบนะครับเนี่ยกรอบอยู่เลยเป็นไงครับพวกผมเอาจนได้นะครับจากที่เริ่มตั้งแต่จับจนตอนนี้ กำลังจะกินแล้วครับ
มาเถอะ
ไงบ้างนะ
ไปคำหนึ่ง มันดี มันกรอบ แต่พอมันเป็นนางฟ้ามันแบบเหมือนข้างในมันไม่มีอะไรเนาะแต่ถ้าเราไปกินจิ้งหรีดปกติข้างในมันเหมือนมีไข่มีเนื้อมีอะไรครับ
นุกลองสิ เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนจิ้งหรีดนุ่มๆอ่ะคล้ายๆกันรสชาติคือเหมือนจิ้งหรีดเลยแต่ว่ามันนุ่มกว่า
นี่ครับนางฟ้าครับเดี๋ยวผมลองดู กรอบตอนแรกผมคิดว่าตัวมันจะนุ่มๆแล้วด้านในมันก็จะเหมือนแบบเหลวๆครับแต่ยิงกัดเข้าไปก็คือไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
feel จะเป็นแบบรถด่วนที่ใหญ่กว่าแล้วผมจะบอกว่าด้วยความอาจจะเป็นด้วยความสดด้วยครับหรือว่าตัวแมลงก็ไม่รู้นะมันไม่มีกลิ่นเลยครับไม่มีกลิ่นแมลงแบบเหม็นๆน่ะจริงๆผมกินแมลงทอดไม่ค่อยได้แต่นี่ผมกินสบายเลยด้วยความดีความชอบให้คนนี้เลยครับ
อร่อย
ผมให้เชฟตัวหน่อยนะ วันนี้Mr.4 To go ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้ EP หน้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้Mr.4ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
Mr. 4 to go.
ใครอยากมีรูปอ่ะเนี่ยอันนี้สวย
ไอ้ถ่ายกับสามอันได้ป่ะ โอ้ยถ่ายหน่อยดิ
เนี่ยถ่ายได้สวยเลยถ่ายดีเลย
ยังไม่ได้ถ่าย
ใครจะถ่ายใครจะถ่ายสวยสวยสวย
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่าย
นี่ครับพอเราเจอมุมสวยๆครับก็ต้องถ่ายเก็บไว้หน่อยครับอย่าเพิ่งได้ตีโอ้โหไม่มีศิลปะเลยเรียบร้อยจบ